ใช่ค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลกรณีศึกษาเกี่ยวกับกลโกงออนไลน์ที่ยังระบาดหนักในไทยอยู่ค่ะ ถึงหลายคนจะพอรู้รูปแบบพื้นฐานกันบ้างแล้ว แต่ข้อมูลที่เราจะคุยวันนี้ จะพาไปดูเหลี่ยมมุมกลวิธีที่มันน่าสนใจกว่าเดิมนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมกลโกงที่ดูเหมือนจะซ้ำๆเนี่ยถึงยังได้ผลอยู่ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้างนะครับ โดยจะเน้นที่ 3 เรื่องหลักๆนะครับ คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกขายของออนไลน์ แล้วก็พวกแอปเงินกู้ปลอม
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่แบบคลาสสิกสุดๆก่อนเลย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ข้อมูลที่เรามีนี่ชี้ว่าหัวใจสำคัญก็ยังการเป็นการใช้จิตวิทยาเหมือนเดิมนะคะ เล่นกับความกลัวความโลภแต่ดูเหมือนวิธีการจะแบบแยบยลขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คือแทนที่จะแค่ขู่ตรงๆว่าพัวพันคดีหรือหลอกว่าจะคืนภาษีง่ายๆ เดี๋ยวนี้มีการสร้าง story ที่มันซับซ้อนขึ้น อ้างหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ หรือใช้ศัพท์เทคนิคเยอะๆ คือทำให้เหยื่อสับสนแล้วก็คล้อยตามง่ายขึ้น จุดที่น่าสนใจมากๆ คือการเร่งรัดครับ ให้ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลย ไม่ให้เวลาไปเช็คข้อมูลเลย
อ๋อ
ซึ่งเป็นเทคนิคกดดันที่แบบว่าได้ผลตลอด
แปลว่าต่อให้เรารู้ทันกลโกงพื้นฐาน แต่พอเจอสถานการณ์จริงที่มันกดดันมากๆเนี่ย สติก็อาจจะหลุดไปได้ง่าย ๆ เลย สัญญาณเตือนเดิมๆอย่างเบอร์แปลกๆ หรือการขอข้อมูลส่วนตัวก็ยังใช้ได้อยู่ แต่คงต้องเพิ่มความระวังเรื่องสตอรี่ที่ซับซ้อน หรือการอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูจริงจังขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ หลักการรับมือสำคัญที่สุดก็ยังเหมือนเดิมครับ คือต้องตั้งสติ อย่าเพิ่งเชื่อทันที และที่สำคัญมากๆ ต้องรู้ว่าหน่วยงานจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือแบงค์ที่น่าเชื่อถือเนี่ย เขาไม่มีทางมาขอข้อมูลส่วนตัวสำคัญ หรือสั่งให้ทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์แบบนี้แน่นอนครับ
อือฮึ
ถ้าสงสัยวางสายก่อนเลย แล้วค่อยหาเบอร์ทางการโทรกลับไปเช็คเอง
ค่ะ
ถ้าพลาดไปแล้วจริง ๆ ก็ต้องรีบรวบรวมหลักฐาน แจ้งความ แล้วก็แจ้งธนาคารเพื่ออายัดบัญชีคนร้าย อันนี้ต้องเร็วที่สุดครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องซื้อของออนไลน์กันบ้าง ปัญหาเดิมๆ อย่างโอนเงินแล้วได้ของหรือได้ของไม่ตรงปก นี่ก็ยังเยอะอยู่ แต่ข้อมูลใหม่ๆ เหมือนจะบอกว่า มีการสร้างร้านค้าปลอมที่ดูเนียนมากๆ หรือใช้เทคนิคที่ซับซ้อนขึ้น เช่น ส่งของอย่างอื่นมาให้แทน หรือหลอกเอาข้อมูลบัตรเครดิตไปเลยก็มีนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เช็คแค่ชื่อบัญชีกับเลขบัตร อาจจะไม่พอแล้วครับ เพราะมิจฉาชีพเขาก็เก่งขึ้น สิ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือ อาจจะต้องดูรีวิวจากคนซื้อคนอื่นๆ เยอะๆ หรือเลือกซื้อจากแพลตฟอร์มที่มีระบบคุ้มครองคนซื้อ
อ๋อค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องระวังอยู่ดีครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อราคามันถูกเว่อร์ๆหรือโปรโมชั่นที่ดูดีเกินจริง แล้วก็อย่ารีบโอนเพียงเพราะโดนเร่งนะครับ
แล้วถ้า โดนหลอกไปแล้ว ขั้นตอนการแจ้งความไม่ว่าจะที่สถานีตำรวจหรือ ที่บกปท.
แล้วก็ไปขออายัดบัญชีที่ธนาคาร อันนี้ก็ยังเป็น step เดิมที่ต้องทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กระบวนการหลักๆยังเป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่ต้องเน้นย้ำจริง ๆ คือความเร็วครับ แล้วก็ความครบถ้วนของหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นแชท สลิปโอนเงิน หน้าเว็บประกาศขาย คือยิ่งหลักฐานชัดเจน แจ้งเรื่องได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะตามอายัดเงิน หรือว่าติดตามคดีมันก็มากขึ้นเท่านั้นครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้าย อันนี้น่ากังวลไม่แพ้กันเลย คือแอปเงินกู้ปลอมที่ชอบมากับโฆษณาแบบว่า กู้ง่าย ได้เร็ว ติดบูโรก็กู้ได้ เรื่องนี้เหมือนเล่นกับความเดือดร้อนของคนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ อันนี้อันตรายมาก กลวิธีหลักๆ คือเขาจะหลอกให้เราโหลดแอปปลอมมาก่อน แล้วก็จะขอข้อมูลส่วนตัวเยอะแยะเลย จากนั้นก็จะเริ่มอ้างค่าธรรมเนียมบ้าง ค่าค้ำประกันบ้าง ค่าเอกสารบ้าง ให้เราโอนเงินไปก่อน
อืม
พอเราโอนก้อนแรกไปแล้วเนี่ย เขาก็จะหาเรื่องใหม่มาให้โอนเพิ่มเรื่อยๆ หรือบางทีหนักสุดก็คือเงียบหายไปเลย ติดต่อไม่ได้
โห ซึ่งที่น่ากลัวกว่าเสียเงินก็คือข้อมูลส่วนตัวเราที่ให้ไปนี่แหละค่ะ อาจจะถูกเอาไปทำอะไรไม่ดีต่อได้อีก
จริงครับ อันนี้น่าห่วงมาก แล้วจุดสำคัญที่หลายคนอาจจะยังพลาดอยู่ คือคิดว่าแค่เช็คชื่อผู้บริการในเว็บแบงก์ชาติ หรือธปท.ก็พอแล้ว แต่จริงๆ มิจฉาชีพอาจจะสวมรอย ใช้ชื่อคล้ายๆกัน หรือสร้างหน้าเว็บปลอมมาหลอกเราได้อีก
เอาเหรอคะ
ครับ ดังนั้นนอกจากเช็ครายชื่อในเว็บ bot.orth หัวข้อเช็คแอปเงินกู้แล้วเนี่ย ต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นผู้บริการตัวจริงจริงๆ เช่น แอปนี้ต้องโหลดจาก App Store หรือ Play Store ที่เป็นทางการเท่านั้น แล้วก็สังเกตเงื่อนไขที่มันดูง่ายหรือดีเกินจริง อันนั้นต้องระวังเป็นพิเศษครับ
สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกลโกงรูปแบบไหนนะคะ ความระมัดระวัง การตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ แล้วก็การมีสติอยู่ตลอดเนี่ย คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดเลย ต้องไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ
ครับผม แล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกจากที่เราจะคอยตั้งรับหรือแก้ปัญหาเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีพฤติกรรมเชิงรุกอะไรบ้างที่เราพอจะสร้างให้เป็นนิสัยได้ เพื่อลดความเสี่ยงในโลกดิจิทัลที่กลโกงมันพัฒนาตลอดเวลาแบบนี้
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่รวมถึงการจัดการข้อมูลส่วนตัวเราโดยรวม เช่น ลองกลับไปทบทวนดูว่าเราให้สิทธิ์แอปไหนเข้าถึงข้อมูลอะไรบ้าง หรือการตั้งค่าความปลอดภัย2ชั้น ให้เป็นเรื่องปกติไปเลย คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้อาจจะช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นได้ก่อนที่ปัญหาจะเกิดด้วยซ้ำครับ